ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็บ่าวตี้พาทุกคนมาเล่นเกมกันนะครับผม <coughs> มาเล่นเกมกันนะครับผม อยู่ไหนวะ โอ้โห เรียบร้อยไปสองคน โอเค จัดไปครับผม วันนี้ก็มีเวลาว่างนิดหน่อยนะครับผม ที่พาทุกคนมาเล่นเกมนะครับผม เล่นเกมกันไปเรื่อยๆ นะครับผม เล่นเกมกันไปเรื่อยๆ นะครับผม บ่าวตี้ก็ไม่เคยเล่นนะครับ อันนี้ก็ลองดู
Headshot.
เกือบตายแล้วครับคุณผู้ชม เกือบตายแล้วนะครับผม แต่ก็รอดมาได้นะครับ มันอยู่ไหนหมดวะ เราต้องเตียวไปหานะครับผม เราต้องเดินไปหาของนะครับ
Headshot.
สุดยอดครับ บ่าวตี้สุดยอดนะครับผม คุณผู้ชม นี่นะครับผม เล่นเกมนะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับ เล่นเกมไปก่อนนะครับ นี่ เกมอะไรไม่รู้นะครับ หลุดมาโม่นะครับ เล่นไปเรื่อยนะครับ เกือบตายไปแล้วนะครับผม นิดเดียวนะครับ โชคดีนะครับ ช่วยไว้ทัน ตายแน่นะครับผม ไม่งั้นบ่าวตี้ตายแน่ๆ นะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ โอ้ย โอ้โห เกือบไปแล้วท่านผู้ชม โอ้โห ตายไปนะครับ ตายไปจนได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่กันนะครับ ตายไปจนได้นะครับผม ลองดูนะครับผม ไปไหนหมดวะ ไม่เห็นใครสักคนเลยครับ อันนี้พวกเราเองนะครับ นี่ครับ ที่ออกแดงๆ นี่นะครับ ที่ออกสีแดงนี่นะครับผม ไปไหนแล้ว อยู่นู่น อยู่นู่น อยู่ไกลขนาดครับ มาดิครับ นี่เหรอ นี่เหรอนะครับผม โอ้ นี่ครับ บ่าวตี้ไม่แพ้ใครเลย ไปเลยครับ โอ้โห ตายไปแล้วครับ โอ้โห ตายอีกแล้วครับผม ท่านผู้ชม มันแรงเหมือนกันนี่หว่า โอ้ เสียงลมก็แรงครับพี่น้องเอ้ย ลมเย็นขนาดครับผม เดี๋ยวดูนะครับผม จะใช้เวลากี่นาทีนะครับผม 4 นาที โอ้โห ตายไปจนได้ โอ้โห คุณผู้ชม บ่าวตี้ตายอีกแล้วนะครับ ยิงวะ ยิงวะ เดี๋ยวต้องกลับไปแก้แค้นนะครับ เห็นเงียบๆ นะครับ แก้แค้นนะครับ มาเลยครับ บ่าวตี้มาแก้แค้นแล้วนะครับ จะหมดเวลาแล้วนะครับผม ครับผม ครับผม หมดเวลาแล้วนะครับ